เช็คอินที่จริงใจมาร์เก็ตเชียงใหม่นะครับ รถบ้านโคตรเท่เลยอะดูดิ อยากได้เลย
ดีวะ เนี่ยบางไปแอม
ครับ ขอแค่นี้ก็รู้แล้วว่าบางอ่ะ อ๋อ โตโยต้าเหรอ
โตโยต้า คือซิเคลรี่ ออกงานไหนบ้าง
แล้วไหน
ไม่มีหน้าร้านออกงานอย่างเดียว
อันนี้ที่จริงใจ8 บาทเอง น้ำพริกแมงดา
เหนียวกี่บาท10 บาท
น้ำพริกปลาย่าง น้ำพริกนรก น้ำพริกสวรรค์ นี่ข้าวเหนียวกี่บาทนะพี่8ใช่ไหม
10 บาท
10 บาท เขาทำแพ็กเกจดีมากเลย เอาพายห่อมาดูแบบมีมูลค่า นี่คือไก่กี่บาทนะพี่ไก่เนี่ย
เหมาทั้งหมดนี่30
ว้าว30 บาทเลยวะ
รู้จักกัน
โอเค
ดาวน้ำ
แล้วนะ
สวยๆอยู่นี่
อันนี้คือที่มันสวยๆ
ค่ะอันนี้ก็สวย
<laughs> อันนี้ไม่สวย
อันนี้ไม่สวยแตกแล้ว
นี่ ดาวน้ำ เยอะ
อันนี้แพ็กเกจดีมาก แล้วห่อใบตอง ดูมีมูลค่า แต่ไก่นี่มันดูสีไหม้มากเลยนะ
ไม่
<laughs> สีมันดู
เขาใส่น้ำตาลปี๊บไง
น้ำตาลแก่มากเลยสีมันดูไม่ไหม้แต่ว่าของจริงก็กำลังน่ากินนะ นี่มากินกันที่ตลาดจริงใจนะครับ <laughs>
เดินได้อีกรอบ
ครับ ผมรู้สึกว่ากล้อง iPhone แม่งดีมากเลย ผมเปิดโหมดล็อกแสงสีขาวไว้ แล้วก็ถ่ายเป็น 60 เฟรมนะครับ ได้คำแนะนำมาจาก โอ้ช่างตุ้มมา <laughs> พอดีเขาบอกว่าผมแพนกล้องไวไป แล้วก็ frame rate มัน อัดน้อยแล้วมันเขาบอกมันลายตาเนาะ ประมาณนั้น
โอ้ย โอ้ย เหมือนแมวเลยว่ะ
<laughs> iPhone อันนี้ถ่าย 1080p 60 เฟรมนะครับ คือมันลื่นมากเลย แล้วผมก็ตั้งค่าให้มันล็อกแสงสีขาว คือพยายามไม่ให้มันวูบวาบวูบวาบนะครับ แสงสีเสียง โอเคมากเลยนะครับ ดูดิ มือความลื่นความอะไรอะไรเงี้ย ดีมากๆเลยครับ อันนี้ชม
นี่เธอเป็นลูกโจรนี่หว่า ฮะเธอเป็นลูกโจรหรือเปล่า ฮะ ขายของก็ให้แอบแฮปมาทีละหน่อยทีละหน่อยเธอยังไม่รู้เหรอ แล้วเธอรู้ไหมว่าเขาซื้อมาลูกละ5 บาท จะไปรู้ราคามันยังไง
ที่เขาขับรถกลับเหรอคะพี่แมว
เดี๋ยวไปหาของหวานรับประทานกันนะครับ เป็นตลาดเมืองใหม่นะครับ ตลาดเมืองใหม่ ของถูกมากเลยบางสิ่งบางอย่างเฮ้ยชอบนี่เจดีย์ขาวนี่สะพานอะไรสักอย่าง <laughs> ไม่ใช่สะพานเหล็ก น่าจะสะพานเทพรักษ์อะไรสักอย่างเนาะไม่รู้เหมือนกันไม่ใช่คนพื้นที่ไงตอบไม่ได้ อันนี้ไฟแดงแล้วเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายกันนะครับ
จุดอะไรเลย
ตรงนี้เขาเรียกว่าสันติธรรมนะครับ ผมจะมากินของหวานบ่อยๆที่นี่นะครับ อร่อยมากเลย <laughs>
เป็น
อิด SMR เหรออิดคือมันเหรอมันคือขนมปังใช่ไหม
กรอบ กรอบ สาลี่
ใช่ไหม
สาลี่
มันคือขนมปัง
อิดก็คือมันน่ะมันคือขนมปัง อ่ะตัดขึ้นมา
กินอิ่มของหวานอิ่มไปแล้วนอนรับพระจันทร์พระจันทร์ดีสวย อ๋อนี่ไง ถึงห้องแล้วครับผม ราตรีสวัสดิ์ครับราตรีสวัสดิ์บ๊ายบาย ปิดจ็อบในวันที่ 18 กรกฎาคมนะครับผม